สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 19 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะที่ 19 กรกฎาคม 2565 นะครับ ลาวสตาร์ก็คือหวยลาวนะ หวยลาวนะครับ จากประเทศลาวนะครับ จะออกทุกๆวันเลยเวลา 15.35 จนถึง 15.45 ก็คือบ่าย 3 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3 โมง 45 ใช้เวลาออกประมาณ 15 นาทีนะครับ มันเลขมันก็จะหมุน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 อยู่นั่นแหละ ประมาณนั้น 15 นาทีมันก็จะหยุดจึกเลยมันก็จะเป็นเลขออกมาตามข้างหลังเนี่ย ข้างหลังอาจารย์เนี่ยนะ เมื่อวานนี้ออก 02699 นะครับ เด้งเลยมาหมดเลย แต่ต้องเป็นสายรูดนะครับ บอกไว้ก่อนนะ สายรูดส่วนมากจะได้รับทรัพย์รับเงินนะครับ ประมาณนี้มักจะโชคดีนะ สายเจาะมักจะพลาดนะครับ ควรจะลงทุนแบบรูดนะ หรือไม่งั้นใครจับคู่เก่งก็จับเอาไปจับคู่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คู่เจาะนะ ออก6 699 699 ไม่มีหรอกมีแต่ 9นั่นแหละรูด 9 มันก็จะได้ 99 นะครับ ประมาณนี้ ส่วน 02 ก็มา 0 นะครับ 02 โอเคนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะเมื่อวานนี้นะ วันนี้ก็ขอให้ได้ไปต่อนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ขอให้เฮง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 ทุกท่านนะครับ ดวงดีโชคดีนะครับ ได้รับทรัพย์ได้รับมันนี่ทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเราก็มาชมของวันนี้คราวนี้ วันนี้จะมีเลขอะไร พยายามจับคู่เจาะให้ดีๆนะครับ หรือไม่งั้นก็ รูดเลยประมาณนี้ ทุนน้อยก็รูดตามทุนน้อยนั่นแหละ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ทุนหายประมาณนี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับ เด่น 1 2 3นะครับเน้นที่ 1นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ไม่ ชมกันต่อได้เลย3 นาทีแล้ว 1 2 3ตามนี้นะครับเราก็มาว่ากันต่อนะครับ17 18 19นะครับ27 28 29ไปกลับนะครับ ส่วน3ก็คือ3 37 38 39 30 38 39 30นะครับ38 39 30นะครับ ส่วนตัวรองนะครับรองนะ18 19 10นะครับตามนี้นะ เว้นวรรคหน่อยหนึ่งครับตามนี้จดเลยนะครับ ถ้าจะรูดนะ ถ้ารูดก็น่าจะรูด1กับ2นะครับ รูด1กับ2นะครับ บนล่างนะตามนี้เลยครับ อันนี้ก็ควรจะแถมสักอีกสักตัวหนึ่ง10นะครับพิจารณาดูนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับจดเอานะจดไม่ทันค่อยเปิดดูอีกรอบหรือไม่งั้นก็ ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ